ข้างใน
แล้วข้าว อืม อืม
ขอให้เป็นสิทธิ์ให้ด้วย
แล้วก็ ข้าว
โทรศัพท์ด้วย
คลิปเดโอ
อ่ะไปอาตูนเนี่ยคนแก่ไปก่อน
ให้เด็กๆถือเออ
เดี๋ยวพี่กาดเสือของกล้องล่ะ
คือมันใส่เสียที
เออ
กลาง
แท็กเหรอ
เอารองเท้าโปะปู
นั่งเลยพระเจ้า
นั่งไว้
นั่งได้
กับพ่อเมียเด้อ ดีเลย เอาไปกำแม่ คัดคัดค่าค่าไหนกัน
กองลอง
ไอ้ของไอ้รองถือไม้เล็กเทียเนี่ย สากหน้าสากหลังเยอะ
ต้มหวยลูกใช่ไหม เจริญเจริญมาสั่น พี่เอ็ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรวมกลุ่มถ่ายรูปกัน
มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตามผู้
เดี๋ยวคนเนียนจะได้เลี้ยงต่อเนี่ย
แจ้งกูเฒ่ากูมูแต่ ก้อนโม ขายดีเอฟ
ไอ้ดีเลย
เรียนตามอายุ มันดูมันดูเป็นคนแน่นอน
แล้วเอาแล้วหนูจะทำที่ไปรายงานครูยังไง
ถ่ายแค่รูปเอาคะแนน
อ๋อ เอากล้องไอโอใช่ไหม
เอาเอาเขาจะลูบหัวให้อ่ะหนีอ่ะหนี
โรยท้ายเท้าด้วยลูก ใคร
ทำไมอะเหมือนไม่ค่อยยอมรับอายุกันเลยอ่ะ
จริงต้องลงอดีตและปัจจุบันคู่กันเนี่ย อันนี้อดีตอันนี้ปัจจุบัน
พี่ใหญ่ล่ะชอบพี่ใหญ่เฮ็ดอยู่ นะ แดงไหมอะ นะ
เห็นแล้ว
แดงเฮ็ดแล้วบ่ เฮ็ดตอนไหนวะ
ไอ้ตอนเจ้าก็เห็นแล้วเนาะ
เอาเอฟมากับพี่โออ่ะ
โอ้ยทำไมไม่ไม่อ่านแบบโอ้ไม่
โอไปเป็นตากล้องแทน
เออยุ้ยไปถ่าย
น้องอ้อมไป
ถ่ายให้ยุ้ยมันดีๆหน่อยมันจะไปเอาคะแนน
ไอโอมก้มกราบเลยนะโอ ก้มกราบเลยนะโอ เดี๋ยวจะได้ลงคลิปเนี่ย
ยุ้ยกราบด้วยดิมันจะได้รู้ว่าทำ เออ
พอแค่นี้ก็ได้ คุณสาโพ
เอาโอ
เป็นไร
ไปก้มกราบด้วยทหารใหม่น่ะ
ขอพร
นี่เคยได้ดูคลิปว่าที่มันก้มลงแล้วมันก็กระโดดลงนอนไหว้
หันหันไปกล้องนิดนึง
หันไปยักคิ้วใส่กล้อง
เออหันไปกิ้งไปกล้องเอามันต้องเอาบนลงล่างลูก ไม่ใช่เอ้ยแต่อินเดียก็นับถือเท้านะ
ไม่ต้องกราบเท้าเดี๋ยวกันมาเขียนมาหา กราบเท้า จะได้เอฟแบบมาใช่ไหม
เอฟเอฟ
จะไม่
ก้มกราบเลยโอ้จะได้ลงคลิป
มาเลยมึงเอ้ยยิ่ง
มาเลยมาเลยให้ตัวนี้มาล้างบาปลูกล้างบาป
ป้องกับไม่เอาป้องมาให้เขากัน
มาป้องมาเร็ว
ป้องมาด้วยลูกมา ไม่ทำอีกทีนี้ไม่ทำความดีไม่ทำกัน
มามาจับแขนทำมาเร็ว
เอาถ่ายปุลุงหน่อยลุงยังไม่ได้จับภาพเลยหนูนะ
มาทุ่มขาด้วยก่อนเห็นไหม
มาพี่ป้องมาลูก
พี่ว่าเอฟ
มาถ้าทำจะได้ดูออกไงจะได้ไปพูดกับเพื่อนได้
ให้มันทำเหมือนบาปเต็มหน้าเลยน่ะ
เห็นป่ะล่ะ
มา
เอฟมา
มาเถอะเอฟ
เร็ว
นี่เรียนหนังสือปองปองเร็วมา
เร็ว
ไปไว้ มาป้องมาป้องเรียนหนังสือเก่งเอฟ
มามามา
ยุ้ยมาถ่าย
มันไม่รู้เรื่อง
มา
กล้องมาเห็นดู
เดี๋ยวคู่ใหญ่ก่อนคู่ใหญ่ เอาไหมคู่ใหญ่เด้อ โอ้สิกลับแม่เหยียบหัวให้เนี่ยอ่ะ ของสิกลับพ่อกับแม่เด้อ ขอให้ ลูกเจริญเจริญ ให้ พ่อกับแม่ เออ ให้พ่อแม่นี่เนี่ย หัวให้เนี่ย เหยียบเลยพอเหยียบเหยียบหัวนี่ ข้าวผมมาที่
ขาก็ขึ้นเนาะ
นั่นแหละมันต้องเอาแห้งๆแต่ละเจ้าน่ะ
ผีไม่อยู่แล้วพ่อ
พอเนี่ย อวยพรได้ไหม เฮงเรื่อยๆแล้วกัน
แก้มเยอะกว่าแม่มึง
อะไรอยู่ด้วยนี่
เอา เอาอะไร